Kakak. Tu tak tahu kira
อ๋อ ถ่ายอยู่ในน้ำเลย อยู่ในน้ำ อย่าเพิ่งรีบ
สองแดง สองแดงนะครับ สองใบแดงครับ
นาน ชี้
เราส่องปะการังเลย
โล 300 ครับ โล 300 โล 300
มาที่ฝั่งเลยครับ
โล 300 ไม่ให้นะ